โอ้ ออกได้ครับผม
โอ้ยมีมอไซค์เนี่ยสบายจริงๆ
ไปจริงๆมันคือตอนอยู่เชียงใหม่ เชียงใหม่เซาอยู่โอ้ย4-5 พันเลย
อยากไปไหนก็ไปครับ
มอไซค์ลงแล้วก็ไป ทางไม่ดีเราก็มอไซค์ครับ
สำรวจเส้นทางไปก่อน
เอาส้มตำไก่ย่างนะครับผม กินหนีนะครับ
ครับผม
โอ้โอ้ปั่นจักรยานป่ะครับเนี่ย
ปั่นมาซื้อของ
โอ้นึกว่าปั่นออกกำลังกาย
อ๋อ ตอนแรกจะปั่นด้วยกันแล้ว
โอ้
ปั่นจริงกันจะว่า ของหมดของหมดมาก็เลยมา
ครับ
ไปขี่ไก่มา
มีข้าวหลามพอมันไม่รู้ตัวข้าวหลามข้าวหลามบ่ครับหรือยัง
จ้าเดี๋ยวค่ะเมนูค่ะ
มกปลาบ่ โอ้ เอาน้ำมันนึง
เดี๋ยวค่ะเมนูค่ะ
รู้เตอเคยกินบ่
บ่เคยกินแล้วหมกปลาใส่ข้าวหลามครับ
เออนี่ใส่ข้าวหลาม
บอกค่ะมันเป็นมกกะหลามไอ้
อ่ะฟัง
มก
มกปลานิ่น
หมกปลานิ่ม
โอ้แต่ใส่ข้าวหลาม
ค่ะ อ่ะ อ่ะ
เอาหลามหนึ่งสัน
ข้าวหลามนะ
เอาหลามนะ
งั้นเอาหลามหนึ่ง
ได้เป็นครับ
เอาหลามหนึ่งเอาหลามหนึ่ง
แล้วที่นี่เอาตามอย่างคะ
ตำปูปลาร้าครับ
ตามปูปลาร้านะจ๊ะเพชรปะคะ
เอาไก่เครื่องตัว
ไก่ไม่จะเป็นโตค่ะ
เอาเป็นตัวก็ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
กินมันได้
กินมาเมื่อจังห่อเอา
ค่ะไก่หนึ่งครับ
บรรยากาศคน
ไม่เจ๋ไหม
บรรยากาศคน
ไอ้ลูเตอร์
โอ้บรรยากาศ
โอ้เป็นคลอง
มีห้องน้ำหน่อยเขาครับ
โอ้เป็น คลองใส่ไก่ ผ่าน
อากาศดี
ครับอากาศดีนะครับ
แต่ว่า ซื้อหวยมากกับห้อง
ลิเตอร์เคยนั่งนี่วะ นี่ อันไส้อันข้อคุ้ยเลยนะครับเนาะมันบ่ เออแม่
แอก
เขาเอิ้นแอกบ่ครับ เออ
จำกินนะ
อันแนว
เขาเอิ้นแอก
อันแนวนั่งค่อยน่ะ
นี่ใส่ข้อมั้ง
ใส่ข้
ย่ำไถหน้าย่ำไถหน้า
อ๋อ
ขาดซะลูเตอร์
เขาเรียกปลดแอกปลดแอก
โอ้ปลดแอกโอ้อันนี้เห็นบ่ครับปลดแอก โอ้ปลดแอก
แอกเขาที่ใส่สีใส่
โอ้ที่ใส่ไปที่ข้อเนี่ยนะครับ
ข้อละดึงปาก
โอ้
เยียนหลักไถหน้า
โอ้ อีกคำว่าปลดแอกมาจากอันนี้แหละลูเตอร์
แอกแอก
ปลดแอกวัวควาย
วัวกล้วยอะไรนะ
วัวควายเฮา
แบบว่าปลดประจำการ
อยู่คอ อยู่คอ
บ่ให้มันลำบากเลยปลดแอก
แม่น เพิ่นปลดแอกนี่ กินส้มตำบรรยากาศ ดีอยู่ ก้อนเขาให้บ่ยังก่อนแกงไห้
ครับก็ข้าวแกงไทย
ก้อนเขาแกงไห้นะครับผมปะลูเตอร์โอ้ลมเย็นดีว่ะ เนาะ
ตัวเล็ก
ตัวน้อย
หันมา
มันสิกัดเอาอันลูเตอร์ โอ้
นั่งตัวไหนคะ
โอ้พี่ครับผม เตอร์พี่อูนอนพร้อมตัวนี้นอนจากตื่นก่อนยังไปเลยป่ะครับ
ได้ค่ะ
บรรยากาศดีอ่ะ
อันนี้เป็นห้องน้ำใหม่เขาจะส่งน้ำมาให้ป่ะครับ
แม่นค่ะ
คนใดอยากได้น้ำก็สูบเขา
โอ้ค่ะมันก็มีแบบ
ได้บอก
จังห่อ
รักน้ำ
โอ้อากาศดีอยู่เตอร์ นายรถตัดผมมาจอดนี่เนาะว่างั้นเนาะ ดูเตอร์ขี่มาไป <laughs> ถอยหลังมา ไอ้เช โอ้ มีเจ้าถิ่นมาเฝ้าแล้ว เฮ้ย ตบนี่หูซื้อพร้อม จ้อยเถอะวะ นั่งเฝ้าเลยเจ้าถิ่น โอ้ ไปเที่ยวนะบ่ ฮะ ไปพเนจรนะบ่
ได้
เอาเถอะ
ครับ
นี่
ว้าวเป็นไก่ คนละนองเลย
หืม คนละน้อง โอ้เดี๋ยวนึกโอ้คนละน้อง
คนละนอง
โอ้นึกว่าคนละน้อง
คนละ
<laughs> โอ้เพี้ยนแล้วมาแล้วครับหลามปลานิ่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้เป็นทั้งสีเลยตัวนี้
เป็นคล้ายๆหมกปลาน่ะจ้ะ
อ๋อมาครับ
มีแต่เนื้อ
อ๋อใส่ไข่บ่ใส่ไข่น้ำบ่
ใส่พริกแกงพวก
นี่ครับ หน้าตาที่อยู่ในบังขลามมัน
อ่า
เป็นเหมือนจะหอมกระบอกไม้ไผ่เนาะ
ว้าวเป็นยังไงพี่พัด ว้าว
แซ่บหอมกระบอกไม้ไผ่มาดูสิ
เห็นแล้วผมเห็นคนเขาถ่ายคลิปเขาเอากระบอก
อยากเขาเดินป่าเนาะ
ไม้ไฟมาต้มไหมต้มปลานะรายการนี่เหรอ
หอมห้าแบบ หอมหอมหอมไม้ไผ่เนาะ
บรรยากาศวันนี้วันที่6
หอมกินไม้ไผ่
ลมเย็นดีมากเลยครับ
ก็อยากแซ่บเลยนุ่มดี ไก่ย่างก็แซ่บรู้เตอร์
ครับมีแต่แนวแซ่บๆเหรอครับเนี่ย
มีคนบักหมี่ปะ
ย่างใหม่ๆสดๆเนาะ
ขอเป็นบ่บักหมี่เอาจังหน่วยวะ
โอเคเรามา
กินข้าวแล้ว
กินข้าวกันเถอะ
มัมมัมมัม
เยโซ จำปลาแดกบางมือแน่พี่พอดเป็นยังไง
นี่แซ่บไปเตอร์ ขอซื้อเพิ่นไปน้ำไหนบ่
โอ้ งั้นเจ้าบอง
เจ้าบองไหม
หอมแมงดาบ่ครับหรือมันนัว
พูดอีกกล้องนึงพูดอีกกล้องนึง
บอกอ๋อ
คนละกล้อง
อ๋อ อ๋อมีสองติบอยู่มีสองติบ
ต้องติบอยู่ของท่ามาคุยเลย
เออ
แซ่บว่ะไปคว้ากันได้เหมือนแล้วครับบ้างเนี่ย
เออ ผมว่ามาแถวนาเอาแต่ข้าวหลามกับแจ่วบองนี่
จบเลย
<laughs> วิ่งไกลหมดตองเลย
ซื้อไปเนี้ย <laughs> ซื้อปีกไก่มาน้ำเนี่ย
กินเสร็จแล้ว จ่ายตังค์ครับวันนี้ จะได้นอนเป็นสักหน่อยแล้วก็เตรียมตัวเดินทางต่อ ครับ ครับเรามากินที่นี่นะครับ ไก่ย่าง น้องออโต้ โอเคเราไปจ่ายตังค์จักบาทครับของผม
จักบาท
สแกนจ่ายเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ นอนเว้นขาเลย เสียบบักคัก
น้ำไหลเนาะ
ครับ ปั่นว่า ทางนั่งลงเลย
แก่งไฮแล้วโอ้
ครับ
เสาร์อาทิตย์เนาะ
ครับ
วันนี้มันเสาร์นะครับคนจะเริ่มเยอะหน่อย จอดใส่มอไซค์
เดี๋ยวจากข้างล่างแล้ว
ฮะ คุณหรือเปล่า โอ้คนหลายเลยรูเตอร์
เดี๋ยวครับ อ๋อน้ำไหลดี
แก่งไฮครับ โอ้มีน้ำเหรอ มีน้ำอยู่มีน้ำอยู่
อ๋อมีน้ำเยอะ
มันเล่นได้ปะ
เห็นได้แล้วเอาห่วงยางแล่นลงไปพุ่นไหม
ได้ปะ เล่นได้เลยเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปขามสะพานมองหันรูเตอร์ปะขามมาแล้ว
ครับ น้ำเป็นตะโอ้
โอ้ จะเล่นดีเนาะ
ครับ
ขอท่าขอท่าขอท่า
ครับมาอยู่แค่อยู่นี่จังหน่อย
นอนเล่นอยู่นี่แหละ
เที่ยวได้หนึ่งเดียวเลยอุโมงค์ต้นไม้ไม่ต้องไปไสไกล
เห็นปะ สะพานข้ามฝั่งมีหัวใจสอง
ว้าว
เออ ขอท่าขอท่าขอท่า
เข้าฝั่งแล้วครับเข้าฝั่งแล้ว
โอ้เย็นดีนะแม่
จ้า
แม่ก็มาโดดน้ำแม่
โอ้ยไม่เอาหรอกลูก
โอ้ยเป็นสีรู้เตอร์รู้เตอร์
เป็นตะตกแท้
เฮ้ย เชื่อขอท่าขอท่า
ได้การได้การ
ได้ได้ โอ้ ขอท่ามันเจอคุณคนนางหลายด้วยเนี่ย
อ๋อ อ๋อก็ไหลไปเรื่อยๆต้นเนี่ย
เออ
โอ้คันแม่นยำน้ำแห้งเป็นแต่คักเนาะครับ ยำน้ำแห้งๆนะเป็นตะคักเป็นตะไหลเร็วนะ
เขาได้ไปใจอยู่ ลงเลย ปืนแล้ว เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ถามว่า ถามว่า มันหลายวะตาม
เล็บไงนะของปั๊ม
เดี๋ยวมันดี มาแล้วมาแล้วเจอมาแล้ว ว้าวปลา เบรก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  มันคืออะไรกี่โมงหันวะ ไปแล้วไปละ
อะไรยังกินว่าผู้สาว ลงไปนะพี่พอด ลงไปได้ปะ โอ้นั่งเด่นชิวๆเลยครับ คุณแทนปะ ไปลงไป อ๋อ นั่งทั้งต้นไม้ไหม นั่งทั้งต้นไม้ โอ้ยไปไปไปต้นกะทิไปนะ โอ้คนกะทิไป ถึกน้ำพัดยัง ขอทางนะครับ ขอทางเนี่ย
มาซอยแม่ไอ้เหี้ย แม่งเยอะตีคิวเลย
บกมือให้กล้องนะครับ บกมือนะครับบกมือนะ ตามมาเด้อครับตามมาเด้อ
เฮ้ยมาถ่ายโกโก้อยู่เว้ย
มากันมาเนี่ย โอ้ ไม่เอียงเนี่ยก็เป็นหลากหลีฮะเนาะ โอ้มาหมองนี่ได้เที่ยวอัน ต้นไม้ ต้นไม้ไฟ ลงทางใดเฮาเอาอีกจักรอบนึงเนาะ โอ้สาวหลายเว้ย ลงหมองนี้บ่เฮา ขึ้นจากน้ำแล้ว เราจะได้ไปชาร์จพลังก่อนหรือว่าจะเอาอีกรอบครับ โอ้ม่วนบ่พี่พอด ม่วนบ่ครับ
ม่วนแนะนำเลยแก่งไฮ
ว้า เออม่วนบ่
แก่งร่มรื่นดี
เออม่วนบ่ม่วน
เนี่ยไม่ขาบอ่ะ
บอดถูกกางเกงกิน ถึกน้ำพัดแห้งหลาย
ดีอยู่ มาหามขับไว้
โอ้สงสัยไงครับ เรานั่งพักผ่อนชาร์จแบตก่อน ขึ้นมาแล้วหนาว โอ้บอกมันยังผิดอยู่ขึ้นมาแล้วหนาวหำหดเลย จากที่เคยใหญ่ เหลือกับปิกนึง โอ้ย นั่งรอ
โอ้น่ายากันน้ำ
อาหาร กันน้ำบอกเกินบ่ ที่นั่งเล่นของเราครับ พักผ่อนอีกฝั่งนี้
ไปเยี่ยวไปเยี่ยวไปหาเยี่ยวกัน เยี่ยวที่ป่า แล้ว เรานั่งเล่นชิวๆที่แก่งไฮนะครับ บรรยากาศดีมากครับ หาทายสาวๆกันนะ ว่ามีผู้ใดมาหลอกแย่มัน โอเคพอแล้ว แล้วขอท้ายวิดีโอกัน
3,000 โบก
เป็นแบบนี้แล้วเนาะ
นั่นคล้ายๆกันครับน้ำไหล
เอา
คุณเห็นปะครับคุณนะไกลๆคุณนะ
ไหน
คุณนะ
ซูมมาได้
นี่เด้อ X2 นี่เด้อพี่พัด
ฟัง เอาตัวนี้ใช่
นี่เด้อไป X2 ได้ปะเนี่ยเรื่องข้างล่าง
ได้เวลา คนมาเยอะแล้ว
ของพี่ตาม
จะม่วน โอ้เย็น เย็นขนาด เออเตอเย็นดีเนาะ เย็นดีอ่ะ ผมนี่เย็นดี กลับมาแล้วครับ เย็นดีเย็นดี แก่งไฮโอ้หนามากมากเลยพักผ่อน